بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อัลฮัมดุลิลละห์ทุกท่านครับ เนื่องจากว่าผมเป็นหน้าใหม่นะครับ ผมไม่ได้เป็นคนที่มา บรรยายในเวทีนี่เป็น น่าจะเป็นครั้งแรกๆที่ผมมาบรรยาย ในเวทีแห่งนี้นะครับเพราะว่า เวทีแบบนี้ไม่ใช่เวทีของผม นะเพราะฉะนั้นมีการเชิญผมผมก็ไม่ไปเพราะว่าไม่ใช่เวทีผม เวทีผมคือมหาวิทยาลัย ผมเป็นรองศาสตราจารย์ คณะรัฐศาสตร์รามคำแหง สอนด้านด้านการเมืองการปกครอง ผมกล้าพูดได้ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ ศึกษาเรื่องปาเลสไตน์มาตั้งแต่ผมเรียนปริญญาตรี ปริญญาโทที่อังกฤษแล้วก็ ปริญญาเอกที่มาเลเซีย ผมจะพูดเรื่องสี่เรื่องวันนี้ครับ กอซิดยิดดันนะ เอาสั้นๆนะฮะ คือ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องปฐมบทแรกเริ่ม กรณีชาวยิวที่หนีหัวซุกหัวซุนแล้วไป พักพิงกับอาณาจักรอิสลาม นะ มุสลิมเป็นคนที่ให้ชาวยิวซึ่งหนีการ เข่นฆ่าจากคริสเตียน สองพัน ปี ให้ชาวยิวเข้ามาอาศัยซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ผมจะพูดเรื่องประเทศที่เรียกว่าอิสราเอลในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรสั้นๆสาม ผมจะพูดเรื่องปัจจุบัน นะ ปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้น และสี่ ผมจะพูดเรื่องบทเรียนว่าเราได้บทเรียนอะไรบ้าง นะ เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ ทั้งในอดีตปัจจุบัน พวกเราย่อมอ่านกุรอานสิ่งอันหนึ่งเลยที่อัลกุรอานบอกว่าเราจะต้องถอดบทเรียน อันดับแรก เราได้เห็นถึง เมืองกาซาที่ถูกทำลายแล้วทำให้เราทุกคนเนี่ย รู้สึกเสียขวัญ ผมขอยกอายะอัลกุรอาน จากสุเราะห์มุฮัมมัด มาเพื่อให้พวกเราได้พิจารณา อัลลอฮ์บอกว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะกะอัยยิม มินกรยะตินฮิยะอัชัดดุกุวะตัน มินกรยะติกัลลตีอัครยัตกะ อัครยัตกะอะฮลักนาฮุมฟะลานาซิรละฮุม พวกเราเคยได้ยินกันอยู่ใช่ไหมครับ บอกว่า พวกท่านไม่เห็นหรือว่า มิงกรยาตินฮัวอัชัดดุ บรรดาเมืองที่มันแข็งแกร่งทั้งหลายเนี่ยนะ มันถูกทำลายไปอย่างไร และแข็งแกร่งกว่าเมืองของพวกท่านเสียอีก นะ อัลลอฮ์ทำลายเมืองเหล่านั้นไปเสียสิ้นเลย เพราะฉะนั้นขออย่าให้พวกเราได้สูญเสียความหวัง และความกล้าหาญ แล้วเราบอกไว้อีกอายะหนึ่งเช่นเดียวกันว่า วัลลซีนกุติลูฟีซะบีลิลลาฮิฟะลัยยุฎิลละอะมาละฮุม ซะยะฮดีฮิมวะยุศลิฮุบาละฮุม วะยุดคิลุฮุมุลญันนะตะอัรฟะฮาละฮุม ยา อัยยูฮัลลซีนอามานู อิน ตันซุรุลลอฮะยันซุรกุมวะยุซับบิตอักดามากุม อัลลอฮ์ได้บอกถึงการต่อสู้ ว่าการต่อสู้เนี่ยจะ ไม่สูญเปล่า และในอายะสุดท้ายและในวรรคสุดท้ายบอกว่าวายุซับบิตอักดามะกุม การต่อสู้นั้นเนี่ยเพื่อทำให้พวกเจ้าเนี่ยยืนหยัด ยืนยัน นะครับ นะใน ศาสนาของพวกเจ้า เพราะถ้าหากว่าเราไม่มีการต่อสู้ มันพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครคือของจริง เพราะฉะนั้นวันนี้ เป็นการพิสูจน์ของจริง และอย่างที่ หลายท่านได้พูดเมื่อสักครู่ It's not to prove them ไม่ใช่พิสูจน์พวกเขา It's prove you พิสูจน์ตัวคุณ <laughs> นะครับ เพื่อให้คุณเนี่ย ยุซับบิตอักดามากุม เพื่อให้เรามีความมั่นคงในเท้าของเราทั้งสองข้างนี้มันมั่นใจในศาสนา หากไม่แล้วถ้าไม่มีการต่อสู้เราก็ เสียเพลี อันนี้ปลุกสมังัดก่อน อันแรกก็คือว่า มุสลิม เป็นสังคมเป็นอาณาจักรที่นำเอา คนยิวที่ถูกฆ่า โดยคริสเตียนเรื่องเป็นเป็นอย่างนี้ครับ พวกเราอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้แต่ว่าเนื่องจากผมศึกษาเรื่อง ศาสนศาสตร์ของยิวและคริสเตียน นะครับ ก่อนหน้าที่จะมีคริสเตียนเนี่ย ศาสนายูดายหรือยิวนี่มาก่อนเราเรียกว่าคัมภีร์ เตารอด หรือโตรา ปรากฏว่าในช่วงนั้นเนี่ย ปกครองโดยอาณาจักรโรมัน ซึ่งมีความแข็งแกร่งมากๆ แล้วปรากฏว่า คริสเตียนก็มาพระเยซูก็ทรงประสูติ เมื่อพระเยซูที่ที่เราเรียกว่าอีซาประสูติเนี่ยนะ แล้วมาเผยแพร่ศาสนา พวกชาวยิวก็บอกว่าไอ้ พระเยซูนี่เป็นพวกหลอก พวกโกหก แล้วก็หาทางจับพระเยซูฆ่า โดยร่วมมือกับพวกโรมัน ปรากฏว่าวางแผนกันได้ จับพระเยซู ตรึงกางเขน นะ ทีนี้พระเยซูเนี่ย ในคริสตศาสนาเนี่ยไม่ใช่คน ชาวคริสต์ถือว่าพระเยซูคือพระเจ้าของเขา ซึ่งอัลลอฮ์ได้พูดถึงเรื่องนี้ ในอัลกุรอานที่พวกเรา อ่านกันอยู่เสมอว่า มากานาลิบะชรินอัยยะติยะฮุลลอฮุลกิตาบวัลฮิกมะวันนุบูวะ ซุมมะยะกูลุลินนาซิกูนูอิบาดัลลีมินดูนิลละวะลากินกูนูร็อบบานียินาบิมากุนตุมตุอัลลิมูนันกิตาบวะบิมากุนตุมตัดรุซูน ในสุเราะห์อัลอิมรอน อัลลอฮ์บอกว่ามากานาลิบะชรินอัยยะติยะฮุลลอฮุลกิตาบวัลฮิกมะวันนุบูวะ เป็นไปได้อย่างไรที่อัลลอฮ์ได้ส่งนบีส่งกิตาบมาให้และส่ง ระบบการปกครองมาให้ แล้วมาบอกว่าฉันคือพระเจ้า เออคือคือคืออัลลอฮ์ในภาษาอังกฤษเรียก mock mock ก็คือว่า เออผมหาภาษาไทยไม่เจอ หรือเอานายูไหม <laughs> เนี่ยคือ แปลว่าแปลว่าอัลลอฮ์อัลลอฮ์ปฏิเสธพวกนี้ว่าเป็นไปได้ยังไง ที่ คุณเนี่ยถูกส่งโดยอัลลอฮ์มาและมีกิตาบและมีระบบการปกครองและปรากฏว่าคุณมาบอกว่าผมคือพระเจ้า คือผมพูดเรื่องนี้มาเพื่อชี้ให้เห็นว่าคริสเตียนถือว่าพระเยซูคือพระเจ้าโดยที่อัลลอฮ์ได้ตอบกลับไปว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอก โดยยกอายะอัลกุรอานมาเมื่อสักครู่ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจกันก่อนนะ ว่าคริสเตียนถือว่าพระเยซูคือพระเจ้าจริงๆ และในปัจจุบันยังถือแบบนั้นซึ่งมีสถานที่ที่หนึ่ง ใน มัสยิดอันอักซอในปัจจุบันซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถ้ามีเวลา มีสถานที่ที่หนึ่งที่คริสเตียน และยิวเชื่อว่า พระเยซูซึ่งเป็นพระเจ้าเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่ ในปัจจุบันแม้กระทั่งในในปัจจุบันเนี่ยพระเจ้ายังอยู่ นะพระเจ้า พระเจ้าเปล่งประกายอยู่ตรงนั้นในภาษายิวเรียกว่า เชชินะ เชชินะ ฮิบรู นะครับ โอเคเราเดี๋ยวเราไปไกลเกิน ทีนี้ คริสเตียนชื่อว่า เชื่อว่าพระเยซูคือพระเจ้าทีนี้ปรากฏว่ายิวก็ฆ่าพระเยซูหมายความว่าไงหมายความว่า ยิวเป็นคนฆ่าพระเจ้าของคริสเตียน พวกเราเห็นไหมครับไอ้ cross เนี่ยนะครับ นะที่ที่เขาแขวนกันนะ มันเป็นสัญลักษณ์ของการ crucify หรือว่าการตรึงกางเขน เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกครั้ง ที่ชาวคริสต์ ตรึงกางเขนพวกเขาก็จะคิดถึงความทุกข์ทนทรมานของพระเยซูที่ถูกฆ่าโดยคริสเตียนเอ้ยถูกฆ่าโดยชาวยิว และความรู้สึกนี้ทำให้พวกเขาโกรธชาวยิวเพราะฆ่าพระเจ้าของเขา โดยเหตุนี้เมื่อ อาณาจักรโรมันนำเอาคริสเตียนมาเป็นศาสนาประจำชาติ ตอนแรก โรมันไม่ใช่ไม่มีศาสนาประจำชาติ แต่ว่ายิวเนี่ยมีพันธมิตรกับโรมันปรากฏว่าช่วงหลังโรมันเอาคริสเตียนมาเป็นศาสนาประจำชาติ คริสเตียนเวลามีอำนาจขึ้นมาปั๊บ จัดการยิวเลยทีนี้ ไล่ล่าชาวยิวเลย ไล่ล่าชาวยิวตั้งแต่ศตวรรษที่หนึ่ง ร้อยปีแรกของคริสเตียนยัน ยัน ฮิตเลอร์ฆ่าหมู่ชาวยิวหกล้านคนในปีหนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบกว่าๆเก้าร้อยสี่สิบอะไรประมาณนั้น นะครับ พวกเรารู้ที่มาแล้วใช่ไหม แล้วชาวยิวเหล่านี้ไปไหนครับ ถูกไล่ล่าเป็นเวลา สองพัน ปีนะครับ สองพัน ปี นะครับไม่ใช่เวลาแค่ร้อยปีนะ ชาวยิวเหล่านี้อพยพไปอยู่ใน เห็นไหมครับ บ้างก็หนีไป หนีไปมะดีนะห์เห็นป่ะคือเมืองมักกะ ไอ้มักกะนี่มันอยู่ไกลเกินแต่มะดีนะห์เนี่ยมันยังอยู่ใกล้กับไอ้ เขตแดนของพวกโรมันในอดีต นะพวกเรา คงคงจะรู้รู้สงคราม มุตะใช่ไหมฮะซึ่งอยู่ใกล้ซึ่งอยู่ในจอร์แดนในปัจจุบันคือบริเวณนั้นชาวยิวอยู่เพราะอะไรเพราะชาวยิวหนีการ ฆ่า ของพวกโรมันที่เป็นคริสเตียน เราเรามีชาวยิวอะไรนะ บันูกุไรซอใช่ไหม บันูนาดิร นะอีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูก ที่ถูกท่านนบีจัดการนะครับผม ผมลืมไปแล้วหลายท่านคงคงจำได้ นี่ชาวยิวเหล่านี้ครับหนี แล้วก็เมื่ออิสลาม เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ อิสลามเป็นศาสนาเดียวที่ พวกเราย่อมทราบว่าเราถือว่าชาวยิวชาวคริสต์เป็นอะห์ลุลกิตาบ ไม่มีศาสนาใดที่ยอมรับศาสนาอื่นว่าเป็นศาสนาของตัวเองหรอกนอกจากอิสลามอัลลอฮ์บอกว่า กุลอามันนาบิลลาฮิวะมาอุนซิลาอะลัยนาวะมาอุนซิลาอะลาอิบรอฮีมวะอิสมาอีลวะอิสฮากวะยะกูบวัลอัสบาต วะมาอูติยมูซาวะอีซาวันนบียุนามิรร็อบบิฮิมลานุฟัรริกุบัยนะอะฮัดิมมินฮุมวะนะฮนุละฮูมุสลิมูน จงกล่าว อามันนาบิลลาฮิบรรดาผู้ที่เชื่อในอัลลอฮ์ วันมาลายกะและเชื่อในมาลายกะ นะว่าเรา เชื่อใน คัมภีร์ที่ลงมากับมูซาอีซา นะ ไม่มีศาสนาเราเรายอมรับในในในความเชื่อของชาวยิวและชาวคริสต์และยอมรับไม่ใช่ยอมรับ ไม่ใช่ยอมรับ แบบแบบแบบสนุกสนุกนะ แต่มีกฎเกณฑ์ด้วยว่า นะฮะ คนเหล่านี้เวลาอาณาจักรอิสลาม ขยายขึ้นเนี่ยคนเหล่านี้เป็นอะห์ลุนซิมมะนะคือพวกซิมมี่ อะห์ลุนซิมมะเนี่ยเป็นพวกที่เราจะต้องปกป้องถ้าเราไม่ปกป้องอะห์ลุนซิมมะเนี่ยถือว่าบาปและมีหะดีษท่านนบีบอกว่าอะไรขออนุญาตไม่ไม่ไม่เอาตัวบทมานะพวกเราไป หาเอาเองนะ บอกว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยที่ทำร้ายพวกอะห์ลุนซิมมีเนี่ย นะเขาจะมีปัญหากับฉันใน วันอาคิเราะห์ นะครับ เห็นไหมฮะ คือนอกจากจะยอมรับแล้วเนี่ยยัง ยังปกป้องด้วยครับด้วยกฎหมายนะในภาษากฎหมายเขาเรียกว่า de jure de jure de jure แปลว่าในทางกฎหมายด้วย เห็นไหมบางทีเรายอมรับคนอื่นในทางปฏิบัติ แต่ว่าอิสลามยอมรับทั้งปฏิบัติและ de jure ทางกฎหมายนี่ภาษากฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้น เราจึงเห็นว่าชาวยิวก็จะกระจัดกระจายไปทั่วอาณาจักรมุสลิมถ้าหากว่าพวกเราไปตุรกีในปัจจุบันเนี่ย อาณา พวกพวกชาวยิวก็จะเยอะมากครับในตุรกีในโมร็อกโกใน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อิสลามเข้าไปปกครองสเปนอยู่เจ็ดร้อยปีแล้วปรากฏว่า ในขณะนั้นเนี่ย คริสเตียนก็เข้ามา มายึดคืน โดยกษัตริย์ เฟอร์ดินานด์และอิซาเบลลาในขณะนั้น พวกมุสลิมก็เลย ต้องหนีไปอยู่ที่พวกเราถ้าถ้าถ้าดูแผนที่นะครับ ตรงนั้นเป็นช่องแคบเรียกว่าช่องแคบยิบรอนตายิบรอนตา ที่ แม่ทัพมุสลิมชื่ออบูซิยาตนะเข้าไปยึดสเปนนะครับแล้วก็มีชื่อ จาบันตอริก นะครับ ลองลองไปดูได้ พวกชาวยิวเนี่ยหนีการเข่นฆ่าของคริสเตียนเนี่ยมาอยู่ที่อาณาจักรโมร็อกโกตูนิเซียลีเบีย บริเวณนี้ทั้งหมดเลย แล้วว่า เราก็เลยมีคนอย่าง ชาวยิวชื่ออบูซักริยายะยาอิบนูดาวุด ซึ่งเป็นคนที่เขียนตำรับตำราภาษาฮิบรูได้อย่างสุดยอดมากเพราะอะไรเพราะอยู่ในอาณาจักรชาวมุสลิมเนี่ยนะมันเจริญเติบโตไม่ต้องกังวลอะไร หรือมีคนอย่างอบูไมมูนอบูไมมูนเขียนหนังสือชื่อ ดาลาละ อันฮาอิริน ดาลาละดานลามอลิฟลามตามรบุตอ อันฮาอิรินฮานะอิริน นะแปลว่า guide to the perplexed แปลว่าการเป็นตำราของชาวยิว ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาชาวยิวหมายความว่าพวกยิวอยู่ใน อาณาจักรมุสลิมเนี่ย นะครับกลายเป็นนักวิชาการ หรือเมโมไนส์ที่อยู่ใน เป็นเมโมไนส์เนี่ยเป็น ซึ่งเป็นชาวยิวแล้วก็เป็น หมอรักษา ส่วนตัว ของ ไอยูบีนะครับ ใครหน้าที่ที่เข้าไปตีเยรูซาเล็มอ่ะ ซาลาฮุดดีนไอยูบี ผมผมพูดสั้นๆแค่นี้ว่า ชาวยิว อยู่ในอาณาจักรมุสลิมเนี่ยนะครับอยู่อย่างดีอยู่อย่างสบายแล้วก็ถูกโปรโมทให้เป็นถึงระดับนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรี นะครับ อย่างไมมูไน อย่างอบูไมมูน อย่างอีกหลายคนนะครับ แต่แต่ท่านทั้งหลายย่อมทราบนะครับว่าพวกชาวยิวเป็นพวกที่ นะครับ คบไม่ได้ มีเล่ห์เหลี่ยม นะครับ ดังที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันที่ชาวยิวหนีมาจากเยอรมัน นะครับแล้วก็มาปาเลสไตน์ กลับไล่ปาเลสไตน์ออกไป แล้ว ประการสำคัญว่าอย่าไปคบชาวยิว และชาวนาซอรอ เหตุใดครับที่เกิดประเทศ อิสราเอลขึ้นมาเนี่ยเรากลับไปเรื่องที่หนึ่ง ก็เพราะว่า ในช่วงรัชกาลที่ห้าก็แล้วกันนะถ้าผมพูดคศพวกเราอาจจะคิดไม่ถูก ช่วงรัชกาลที่ห้า นะฮะ คนที่ชื่อทีโอโดเฮอร์เซลเนี่ยเข้าไปขอสุลต่านว่าขอซื้อที่ดินบริเวณปาเลสไตน์ สุลต่านอับดุลฮามิดที่สองซึ่งครองราชย์ในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะ ไม่ให้ เมื่อไม่ให้ นะครับ เฮอร์เซลก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรทั้งนั้นเราขออยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราก็คือนั่นมัสยิดอัลอักซอนั่นแหละเขาเรียกว่า Temple Mount ขอตายใกล้ๆนี้ก็แล้วกันนะ อย่างที่ผมเรียกพูดในตอนต้นว่าอิสลามเราเนี่ยเราเราปกป้องชนกลุ่มน้อย สุลต่านอับดุลฮามิดที่สองเนี่ยไม่ปฏิเสธเพราะว่าเป็นหน้าที่ทางศาสนา สุลต่านกลัวว่าเมื่อวันอาคิเราะห์แล้วเนี่ยนะ ถ้าเรา สืบสวนขึ้นมาเนี่ยจะมีปัญหา ก็เลยให้ ให้ซื้อคือคือคือไม่ได้คิดอะไรมาก พวกนี้ก็ซื้อในตอนแรกชาวยิวมีประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง จากจำนวนประชากรหนึ่งล้านคน นะครับ โอเค ให้สั้นเข้า พอเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็คือรัชกาลที่หก รัชกาลที่หก เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้นมา สุดยอดเลยทีนี้ อันนี้คือเรื่องของเรา ว่าอย่าคบชาวยิว คนที่ชื่อชารีฟฮุเซนซึ่งเป็นผู้ปกครองมักกะฮ์และมะดีนะห์ ซึ่งขณะนั้นมักกะฮ์และมะดีนะห์อยู่ภายใต้การปกครองของออตโตมัน ไปสมคบคิดคบกับชาวอังกฤษและชาวยิว โดยอังกฤษสัญญาว่า ให้ จัดการออตโตมันกำลังออตโตมันให้หมดเลยให้เคลียร์ให้หมดเลยพวกเราถ้าไปก็คงเห็นในปัจจุบันมีอนุสาวรีย์อยู่ ให้จัดการกองกำลังออตโตมันให้หมดเลยแล้ว ผมเนี่ยนะซึ่งเป็น อังกฤษเนี่ยนะจะมอบดินแดนตั้งแต่บริเวณอิหร่านจนถึงอียิปต์จนถึงแม่น้ำจอร์แดนให้คุณเลย ชารีฟฮุเซนแห่งจอร์แดนตกลง ก็เลย จัดการทหารออตโตมันซึ่งเป็นมุสลิมด้วยกันเนี่ยครับ เคลียร์เพื่อให้อังกฤษเข้ามาพออังกฤษเข้ามาปั๊บ ง่ายๆเลยทีนี้เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเคลียร์หมดแล้ว พออังกฤษเข้ามาปั๊บ อังกฤษบอกว่าเฮ้ย ฉันไม่ให้แกละ นะฮะ อังกฤษพลิกกลับไม่ให้ แล้วอังกฤษก็ยึดเอา สามส่วนของพื้นที่บริเวณนั้นที่เราเรียกว่าทรานส์จอร์แดน นะอิรัก แล้วก็ อ่า อ่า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 ปาเลสไตน์ นะฮะยึดไปสามส่วน เห็นไหมครับ ขณะนั้นถ้าชารีฟฮุเซน ไม่ได้สมคบคิดกับสายลับอังกฤษและพวกยาฮูดีนัสรานีพวกยิวพวก ไซออนิซึมซึ่งหลายคนคงพูดแล้วผมไม่พูดละ พี่น้องของเราคงจะไม่มาทนทุกข์ทรมานแบบนี้ อัลลอฮ์เลยเตือนบอกว่า ลายัตตะกิซินมุมินูนัลลซีลายัตตะกิซุนมุมินูนันกาฟิรีนเอาลิยาอะมินดูนิลมุมินีนวะมันยัฟอัลซาลิกะฟะลัยซะมินัลลอฮิฟีชัยอิลลาอันตัตตะกุมินฮุมตุกอ ฟะยุฮัซซิรุกุมุลลอฮุนัฟซะวะอิลัลลอฮิลมาซีร บอกว่าลายัตตะกิซุนมุมินีนันกาฟิรีนะเอาลิยะ อย่าเอาบรรดากาเฟรมาเป็นเพื่อน บรรดาผู้ที่ไม่เชื่อถือในอัลลอฮ์ บรรดายะฮูดีนัสรอนี และผลเป็นไง What is the result? Look at look at that. ดู บทเรียนคืออะไร เช่นเดียวกันในปัจจุบัน เราอย่าเอา กาเฟรมาเป็นเพื่อน เพื่อนในที่นี้หมายความว่าคนที่เรา ซอดีก ในภาษาอาหรับ นะเป็นเพื่อนที่เป็นเป็นคนที่ไว้วางใจเป็นเพื่อนสนิทจริงๆนะครับ และมอบหมายให้ทุกอย่าง ในปัจจุบันการเป็นเพื่อนกับ กาเฟสเนี่ยไม่ใช่แค่คนนะแต่ว่าหลายๆเรื่องที่เรา ไม่ยืนหยัดในหลักการของเรา พี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมเขาบอกว่าคุณควรทำอย่างนี้มาทำอย่างนี้สิ เราก็เออเอาเอาได้ได้ได้เราไม่ยืนหยัด หมายว่าเราเป็นเพื่อนกับเขา แล้วผลมันจะ มันจะ เนิ่นนานรุนแรง แล้วเราชี้ให้เห็น นะครับ อิสราเอลเกิดขึ้นมาได้ยังไงก็เกิดขึ้นมา ด้วยเหตุนี้ นะครับ โดยการ อ่าอย่างนี้ นะครับผม พูดให้ฟังนิด มีการพูดว่า อิสราเอลเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดสิบห้าปี เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ไม่แน่ใจ แต่ว่า ผมบอกว่าไม่ใช่เป็นร้อยปีแล้วครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เป็นช่วงที่อังกฤษปกครองปาเลสไตน์ อังกฤษทำอย่างนี้ครับ ห้ามชุมนุมเกินห้าคน ร้านของปาเลสไตน์ตั้งได้ต้องได้รับอนุญาตจากอังกฤษ ห้ามส่งออกน้ำข้าว ห้ามเดินทางโดยไม่ขออนุญาต ผลิตผลที่ขายในอิสราเอล ผลิตผลิตผลิตผลของชาวปาเลสไตน์ขายในอิสราเอลไม่ได้ต้องขายให้กับบรรดาเอเจนต์ของอังกฤษแล้วอังกฤษก็จะเอาไป ส่งออกเองแล้วก็คนกำหนดราคาก็คืออังกฤษ แต่ผลิตผลของอิสราเอลนี่ขายได้ได้รับการปกป้อง ห้ามสร้างบ้านก่อนได้รับอนุญาตจากอังกฤษให้เงินสนับสนุนการอังกฤษให้เงินการสนับสนุนจากชาวยิว บนพื้นที่ที่เอามาจากชาวปาเลสไตน์ขึ้นภาษีบริเวณที่มีชาวปาเลสไตน์ อยู่เป็นจำนวนมากจนชาวปาเลสไตน์ไม่สามารถเสียภาษีที่ดินได้ทำให้ที่ดินเหล่านี้ตกเป็นของอังกฤษ อังกฤษให้ยิวสามารถสร้างโรงเรียนที่ดีที่สุดได้ พร้อมให้เงินด้วยสร้างค่ายฝึกให้มีกองกำลังกึ่งทหารสนับสนุนด้วยอังกฤษให้เงินอาวุธครูยุทโธปกรณ์ดีที่สุดแต่ห้ามปาเลสไตน์สร้างโรงเรียนยกเว้นโรงเรียนของคณะกรรมการอิสลาม หนึ่งถึงสอง โรงให้คริสเตียนสร้างโรงเรียนได้อ่าแต่ให้คริสเตียนสร้างโรงเรียนได้แต่สร้างเฉพาะในพื้นที่ปาเลสไตน์ ห้ามไปสร้างพื้นที่ชาวยิวเพราะอะไรเพราะเวลาสร้างคริสเตียนสร้างในพื้นที่ปาเลสไตน์เนี่ยมันจะทำให้คนปาเลสไตน์เข้าไปศึกษาในโรงเรียนคริสเตียนแล้วทำให้คนปาเลสไตน์ออกจากอิสลามเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าในช่วงการต่อสู้แรกๆในช่วงยัสเซอร์อาราฟัตเนี่ย ปาเลสไตน์โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยเอาศาสนาเท่าไหร่ไม่เหมือนปัจจุบันนะครับ การสร้างโรงเรียนคริสเตียนทำให้ปาเลสไตน์ถูกแบ่งแยกเป็นกลุ่มๆถ้าจะสร้างโรงเรียนต้องขออนุญาตท้ายสุดอังกฤษก็จะคิดภาษีโรงเรียนจนกระทั่งสร้างไม่ได้ คือ list ยาวมาก ที่อังกฤษกระทำต่อคนปาเลสไตน์แล้วยึดเอาพื้นที่เอาดื้อๆโดย นะครับ อ่าอันนี้ง่ายมาก การยึดพื้นที่เนี่ยนะฮะ ออกโฉนดครับ ง่ายเลยออกโฉนด คนเราเนี่ยครับปู่ย่าตายายเนี่ย ทำสวนทำไร่มาเนี่ยนะครับ ไม่เคยมีโฉนดหรอกครับแล้วก็ไม่ไม่สนใจด้วยเรื่องโฉนด เพราะนู่นเนี่ยที่ดินมันตกตกมาตกทอดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายวันดีคืนดีมีอ่า อ่ากรมที่ดินขึ้นมาเพื่อที่จะออกโฉนด เช่นเดียวกัน ปาเลสไตน์ปกครองโดยอังกฤษเขาก็มีการออกโฉนดขึ้นมา พอออกโฉนด นะครับออกโฉนดปั๊บ นะฮะที่ดินเห็นไหมที่ดินที่เป็นที่รกร้างกลางบางเปล่ากลายเป็นของรัฐหมดเลยคือกลายเป็นของ อังกฤษหมดอังกฤษส่งมอบที่ดินเหล่านี้ให้กับยิว บ้านเราเรียกว่าที่ราชพัสดุนั่นแหละ นะครับคือการออกโฉนดเนี่ยเป็นวิธีการที่ทำให้คนเนี่ยนะ มันไม่มีที่ดินทั้งทั้งที่คนทำกินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวิธีสำคัญเลยนะพวกเราก็เหมือนกันนะเห็นไหมทางการเขาออกโฉนดทับที่ ทับที่อุทยานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้คือการ ไล่คนออกไปแล้วถ้าใครไม่ออกไปก็จะมีตำรวจมามีทหารมา นี่คือการ กระทำต่อชาวปาเลสไตน์ต่อไป เรื่องปัจจุบัน ปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้พวกเราคงเห็นแผนที่ว่า ปาเลสไตน์มันเหลือเท่าไหร่แต่สิ่งสำคัญที่อิสราเอลต้องการก็คือ มัสยิดอัลอักซอ เพราะมัสยิดอัลอักซอเนี่ยมีสถานที่สำคัญของทั้งยิวและคริสเตียน คือที่เราเรียก ที่เราเรียกว่าที่เขาเรียกว่า Mount อะไรเดียว นะ Temple Mount อ่า Temple Mount แต่เราเรียกว่ามัสยิดอัลอักซอ บริเวณนั้นเนี่ย เป็นความเชื่อและยากินยากินนะครับ ยากินไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะล้านเปอร์เซ็นต์ของชาวยิวและชาวคริสต์ ว่าตรงนั้นเป็นที่ที่ พระเยซูคริสต์จะกลับมา แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยพระเจ้าของพวกเขาเนี่ย มีชีวิตอยู่ก็คือเปล่งประกายอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะพยายามที่จะเข้าไปในมัสยิดอัลอักซอเราเห็นว่าเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีมีคนเข้าไปพยายามทำให้เป็นเรื่องปกติให้ชาวยิวสามารถไปไปไปทำภารกิจในมัสยิดอัลอักซอได้โดยอาศัยคำว่า freedom of religion หรือว่า เสรีภาพในการนับถือศาสนา นะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยก็พยายามที่จะ จัดการมัสยิดอัลอักซอ จัดการหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าไม่สำเร็จครั้งนี้เนี่ย นะ ใช้วิธีการ สมัยใหม่เรียกว่า ใช้แนวคิดเรื่อง เสรีภาพในการนับถือศาสนาเพราะฉะนั้น การทำสงครามครั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญ ที่มัสยิดอัลอักซอ โอเคเรามีบทเรียนอะไรบ้าง บทเรียนเรื่องความเย่อหยิ่งความเลวร้ายของความเย่อหยิ่ง เราจะเห็นว่า พวกยะฮูดีเป็นพวกที่เย่อหยิ่งแล้วเราเห็นว่าความเลวร้ายมันเกิดขึ้นเห็นไหมครับ คนเย่อหยิ่งสามารถฆ่าคนได้เป็นหมื่นหมื่นคนโดยมันไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลย เพราะฉะนั้น be careful ระวังความเย่อหยิ่ง เพราะมันฆ่าได้ทุกอย่าง ให้เรายืนหยัดผมได้พูดไปเมื่อสักครู่แล้ว บทเรียนว่าความทุกข์ของเราเนี่ยนะเวลาเรามีความทุกข์ในชีวิตประจำวัน เมื่อเปรียบเทียบกับปาเลสไตน์เนี่ยของเรามันแค่ฝุ่น มันมันแค่ฝุ่น อันนี้เตือนตัวผมนะ นะครับ อย่าเอายาฮูดีนาซอรีนาซอรอกาเฟสมาเป็นเพื่อนอย่างที่เราพูดไป ผมว่าผมไว้แค่นี้ก่อน วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์